ขั้นตอนที่ 5 การเตรียมเผาเบ้า นี่นะครับเบ้าขนมครกครับที่เราเผาไปได้สักพักนึงครับเห็นไหมที่เราเผาเนื้อมะพร้าวเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะเริ่มดำนะครับเมื่อมันเริ่มดำครับให้เราใช้ช้อนแบบนี้ครับนี่ครับช้อนเล็กๆแบบนี้นะแค่พลิกกลับครับดู นี่ครับนี่ครับ เมื่อเผาไปพักแล้วมันดำเห็นไหมครับมันดำแบบนี้ นี่ครับให้เราพลิกกลับครับแบบนี้ นี่ครับพลิกไปเรื่อยๆครับ พลิกไปเรื่อยๆทุกหลุมแบบนี้ครับพลิกให้หมดนะครับพลิกให้หมดเลยครับพลิกกลับข้างขึ้นมาครับเห็นไหมครับเอาแบบนี้ ลงอย่างนี้นี่ครับนะอย่างนี้ แบบนี้ครับพลิกไปเรื่อยๆนะครับพลิกไปจนกว่าจะหมดครับทุกหลุมนะครับพลิกไปเรื่อยๆอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แบบนี้ครับพลิกไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับเมื่อเผาพักหนึ่งครับสักพักหนึ่งมันจะเริ่มดำนี่เห็นไหมครับดำแล้วเห็นไหมครับดำแล้วพลิกกลับครับ ระวังด้วยนะครับมันร้อนนะครับระวังด้วยนะ นี่นะครับพลิกไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ แบบนี้ นี่ครับหลังจากที่เรา พลิกกลับไปแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเผาต่อไปเรื่อยๆนะครับเผาต่อไปเรื่อยจนกว่ามะพร้าวในหลุมนี้จะดำจะหมดนะครับแล้วก็ต้องคอยพลิกกลับไปเรื่อยๆด้วยครับเนาะนี่ครับ